โอ้โห
อืมหืม
รูปเก่าจัง รูปคุณปู่เหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะตอนปู่เด็กๆนะปู่ได้ไปเที่ยวที่วัดอรุณกับครอบครัวปู่อ่ะ หืม อืม
แม่นะแม่แค่นี้ก็ไม่ให้
อ้าว เกิดอะไรขึ้นหรือเมฆ
ก็แม่น่ะสิครับไม่ยอมให้เมฆซื้อเกมใหม่ที่ออกวันนี้ทั้งๆที่ไม่กี่บาทเองนะเดี๋ยวเมฆก็เล่นไม่ทันคนอื่น
อ้าว ไม่เอาหน้าเมฆอย่าพูดอย่างนั้นสิที่แม่ก็ทำแบบนั้นเพราะว่ารักและเป็นห่วงเมฆนะไม่อยากให้เสียการเรียนเพราะติดเกมเมฆรู้ไหม ขนาดพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าปราสาททองยังรู้ว่าแม่รักและห่วงมากแค่ไหนและพระองค์ยังทรงแสดงออกถึงความกตัญญูนี้ให้พวกเราได้เห็นกันด้วยนะ
พระเจ้าปราสาททองเนี่ย อยู่ในสมัยอยุธยาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะพระองค์เป็นผู้มีความกตัญญูมาก เมื่อพระราชชนนีหรือแม่ของท่านสิ้นพระชนม์ ท่านจึงโปรดให้สร้างวัดไชยวัฒนารามณที่ดินที่พระราชชนนีเคยประทับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้ะ
แปลว่าท่านทรงสร้างวัดชัยขึ้นมา เพื่อเป็นที่ระลึกถึงและอุทิศบุญกุศลให้แม่ของท่านใช่ไหมคะ
ถูกต้อง วัดชัยจึงเป็นอนุสรณ์แห่งความกตัญญูและยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองในสมัยอยุธยา ที่ต่อมากลายเป็นต้นแบบของวัดอรุณยังไงล่ะ
โอ้โห
อืม
สุดยอดไปเลยค่ะ ฮะ อืมอืม
อืม อ่า
อืม นี่เมฆเราไปดูวัดกันเถอะนะ นะนะ
ก็ได้เอานี่ไปทำเองแล้วกัน
ฮะ
พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม
ทำไมที่นี่มันโครงเครงไปมาอย่างกับอยู่บนเรือเลย
โอ้โหบ้านใหญ่เบอร์เรอ
เราไปดูกันเถอะ
ยาสมุนไพรจะแม่ กินซะหน่อย ตามที่หมอเขาว่ามา
ข้าไม่ได้เจ็บป่วยอะไรร้ายแรงนี่
กินพอมีเรี่ยวแรงยังไงล่ะจ๊ะ ช่วงที่ข้าไปออกศึกที่กัมพูชประเทศเนี่ยแม่จะได้ไม่เจ็บป่วย
โหยตะวันพี่เขาจะไปออกรบด้วยเจ๋งมากๆเลย
ฮะ ฮะ
อ่าก็ข้ามีแม่อยู่คนเดียวจะไปรบแต่ละทีข้าก็ได้แต่เป็นห่วง
เจ้าไปรบเพื่อบ้านเมืองนั่นก็ถือว่าเป็นการกตัญญูต่อประเทศชาติเจ้าจงทำให้เต็มที่แค่ข้าเห็นเจ้าทำประโยชน์แก่บ้านเมืองได้ข้าก็ภูมิใจนัก
หรือว่าแม่ลูกคู่นั้นจะเป็นพระเจ้าปราสาททองและแม่ของท่าน
อืมอ๋ออ๋อ อ้าวใจเย็นลงหรือยังล่ะเมฆ
ครับปู่เมฆไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลยอะ
ไว้เมฆโทรไปขอโทษแม่นะปู่ว่าแม่คงเข้าใจอืม
แม่ครับเมฆขอโทษที่เอาแต่ใจตัวเองทำให้แม่เสียใจเมฆรักแม่นะครับ วันนี้เราพูดไม่ดีกับแม่แต่ยังดีที่แม่ยังอยู่ให้เราขอโทษต่อไปนี้เราจะทำดีกับแม่ให้บ่อยๆให้เหมือนพระเจ้าปราสาททองที่ท่านทรงดูแลพระมารดาและทรงสร้างวัดชัยวัฒนารามไว้เป็นอนุสรณ์และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของสมัยอยุธยาเราเป็นเด็กคงสร้างวัดไม่ได้แต่เราบอกรักและเป็นเด็กดีให้แม่ได้ทุกวัน เราไปเที่ยวแก้เซ็งกันดีกว่าตะวัน
ไปเที่ยวไหนหรอ
อุ้ยเอ่อเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ครับขอไปนะครับปู่
หืม
นี่อาจจะเป็นคณะทูตที่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ส่งมาจากฝรั่งเศสอย่างที่คุณปู่เล่าให้ฟังก็ได้
แย่แล้วจะมาส่องแสงอะไรตอนนี้แก่นแก้ว